ข่าวเข้มวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาติดตามความท้าทายของสถานการณ์การเมืองภายใต้รัฐบาลเสียงข้างน้อยครับของพรรคการเมือง โดยเฉพาะพรรคการเมืองที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็ว่าได้อายุรวมกว่า 80 ปีนะครับคือพรรคประชาธิปัตย์นะครับก่อนหน้านี้หัวหน้าพรรคของพรรคประชาธิปัตย์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคครับให้เหตุผลว่ามีปัญหาด้านสุขภาพ แต่เบื้องหลังครับก็มีความซับซ้อนทางด้านการเมืองอยู่ภายในครับก็ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เกิดสุญญากาศทางด้านของผู้นำอีกครั้งหนึ่งครับหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตไปต่างๆนานาถึงความนิยมของพรรคประชาธิปัตย์ที่ลดลงนะครับทั้งสสของพรรคเองก็มีการลาออกบางคนก็ย้ายขั้วนะครับทำให้คะแนนความนิยมก็ลดลงถดถอยที่สุดเลยก็ว่าได้ครับสถานการณ์ดังกล่าวก็เป็นตัวชี้วัดนะครับว่าชื่อเสียงของพรรคที่มีความเก่าแก่นั้นอาศัยเรียกความเชื่อมั่นอย่างเดียวไม่ได้ครับหลายคนมองไปถึงเรื่องการที่จะต้องมีผู้นำคนใหม่เข้ามาสร้างความหวังมีพลังแล้วก็ดึงคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าเข้ามาด้วยกันวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กับทางด้านรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ครับคุณชนินทร์รุ่งแสงและเป็นอดีตสสด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เกิดสุญญากาศทางด้านผู้นำอีกแล้วครับถามก่อนว่าสถานการณ์ภายในพรรคตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย หลายๆคนบอกว่าตอนนี้คือพรรคเล็ก แต่ผมมองว่าประชาธิปัตย์เนี่ย ในฐานะที่เป็นจะเรียกว่าสถาบันการเมืองเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็ไม่ปฏิเสธอยู่มาถึง
ครับ
80 ปี
ครับ
นะครับ แล้วก็ผมคิดว่า ถึงแม้จะมีจำนวนสสที่น้อยเรามองว่าน้อยนะครับ 25 คน
ครับ
แต่อย่างน้อย 25 คนนี้ก็ยังสามารถที่จะเสนอชื่อนายกหรือเสนอวาระสำคัญในสภาได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เราเป็นสถาบันการเมือง และที่สำคัญคือ เราเป็นพรรคที่ จะมีการเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารหรือผู้นำได้ อยู่เป็นระยะระยะ
ครับ
แล้วก็เราเป็นพรรคที่ไม่มีเจ้าของเนี่ย ก็เลยเป็นพรรคที่ยังมีความหมาย อยู่ในสมการการเมืองไทย
ครับ
จะเห็นได้จากผมคิดว่าตอนนี้ก็จะมาดูกันแล้วล่ะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นยังไงในพรรคประชาธิปัตย์ในการที่จะได้ผู้นำและคณะผู้บริหารชุดใหม่
ครับ
นะครับ ซึ่งมีการกำหนดวันประชุมเรียบร้อย
เป็นวันที่18
นะครับ วันที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคือการเปลี่ยนแปลง หมุนเวียนของคณะผู้บริหารย่อมต้องเกิด เรื่องของ แรงกระเพื่อมหรือภาพลักษณ์หรืออารมณ์ความรู้สึกของคนประชาชนที่จะ
ครับ
เคยเราอาจจะมีเคย มองว่าเราเป็นที่พึ่งแล้วอาจจะไปเลือกพรรคอื่น
ครับ
แต่วันนี้ก็คงหันกลับมาจับจ้องมองเราอีกครั้งว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเห็นถึงความเชื่อมั่นความหวังที่เขาประชาชนที่เขาจะให้กับเราได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่อย่างไร
ครับ ครับแน่นอนว่าพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคการเมืองเก่าแก่
ครับ
อายุรวมกว่า 80 ปีก่อนหน้านี้อุดมการณ์หลายคนก็บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่มีอุดมการณ์เหนียวแน่น
ครับ ครับ
แต่พอเริ่มมีรัฐบาลใหม่เข้ามามีสสย้ายขั้วบ้างลาออกบ้าง ตามโผหลายๆโผที่ผ่านมาก็บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์คะแนนความนิยมลดลงจริงๆแล้วปัญหาหลักของพรรคประชาธิปัตย์ที่มองเห็นตอนนี้คืออะไรครับ
ครับ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เป็นพรรคที่ยั่งยืนที่สุดในประเทศไทยนะครับในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องของ ที่บอกว่าตกต่ำเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการตกต่ำ ในแง่ของการวัดด้วยโพล
ครับ
แต่ว่า ผมคิดว่าในแง่ของการวัดความตกต่ำ ของพรรคการเมืองจริงๆมันก็ต้องควรจะวัดด้วยผลการเลือกตั้งซึ่งผู้บริหารชุดนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นผู้บริหารที่ดูพรรคแล้วทำให้ตกต่ำที่สุดก็ยังไม่มีการ <coughs> ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองจริงๆว่าตกลงมันตกต่ำแล้วก็ตัวชี้วัดคือประชาชนจริงหรือไม่อย่างไรแต่โอเคครับไม่เป็นไรคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับคนที่เขามองพรรคเราแต่ว่าเราก็รับมาพิจารณาและผมคิดว่าทุกคนในพรรคสมาชิกพรรคหรือว่าผู้บริหารพรรคก็ตระหนักดีว่า
ครับ
ตอนนี้ <coughs> ประชาชนเขามีอารมณ์ความรู้สึกกับเราอย่างไรนะครับก็พยายามที่จะปรับปรุงนะครับพยายามที่จะ แก้จุดอ่อนต่างๆให้อยู่ตลอดเวลาถึงแม้พรรคเรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
ผู้คน สมาชิกพรรคทุกคนก็ตระหนักถึงจุดนี้นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พูดกันว่าเรื่องของอุดมการณ์เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ก็ต้องมา ดูกันดีๆว่าอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยจริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่าที่มันพรรคเราไม่ดีหรือตกต่ำเนี่ยเป็นเรื่องของอุดมการณ์จริงๆแล้วผมคิดว่าอุดมการณ์ของพรรคเนี่ย10 ข้อนะครับหรือว่า ข้อสรุปของท่านผู้อาวุโส ท่านหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชที่ได้สรุปว่าพรรคประชาธิปัตย์คือผู้บำเพ็ญประชาธิปไตยตรงนี้ผมคิดว่า ยังไงก็คือยังอยู่แต่เพียงแต่ว่าที่คนไปบอกว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปผมคิดว่าไอ้นั่นคือจุดยืนทางการเมืองในขณะที่บริหารพรรคในขณะนี้ว่ามีจุดยืนอย่างไรอะไรยังไงตรงนั้นเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามคณะผู้บริหารและก็สถานการณ์ที่เหมาะสมที่เห็นว่า ควรจะนำพรรคเดินไปอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ตรงนี้เนี่ยต้องยืนยันว่าตรงนั้นคืออุดมการณ์ไม่ใช่อุดมการณ์เดียวอุดมการณ์ประชาธิปัตย์เนี่ยผมคิดว่ายังมั่นคงแข็งแรงอยู่นะครับเราเป็นพรรคที่
ครับ
ยึดมั่นในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ยึดประชาชนด้วยทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตรงนี้ผมคิดว่าอุดมการณ์ตรงนี้เรายังมีอยู่แน่นอนครับว่าเพราะว่ามันวัดได้จาก
ครับ
ถึงแม้เราไปเป็น ร่วมรัฐบาล
ครับ
กับพรรคใดก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่า ได้ดูนะครับได้โปรดดูว่าผู้บริหารพรรคหรือตัวแทนพรรคของเราที่ไปนั่งทำงานน่ะก็ไม่มีประวัติไม่มีข้อครหาหรือไม่มีอะไรที่ด่างพร้อยเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์สุจริตตรงนี้ก็เป็นการยืนยันว่าเรายังยึดมั่นในอุดมการณ์นั้นอยู่
ครับ ครับ
ผมคิดว่าพอเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีตัวบุคคลก็จะมีนโยบายตรงนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะให้พิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าเรามีความเหมาะสมมีเป็นความหวังหรือไม่อย่างไรก็ขอให้โปรดติดตามตรงนี้ครับ
กำลังจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรคครั้งนี้หลายคนก็บอกว่าเป็นการผลัดใบของพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
มีกระแสเรียกร้องเอาหัวหน้าพรรคคนเดิมคุณอภิสิทธิ์ซึ่งเคยได้รับความนิยมจากประชาชนถึง12ล้านเสียงมองว่าการจะกลับมาฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์เรียกความเชื่อมั่นได้คุณอภิสิทธิ์ต้องเข้ามาตรงนี้ทางพรรคเองมองเห็นแบบนั้นด้วยไหมครับ
ครับ ครับ อยากจะให้มองอย่างนี้ครับคือภาพกว้างเริ่มต้นก่อนผมคิดว่าเป็นเรื่องของ จุดยืนเจตนารมณ์ของอดีตหัวหน้าพรรค ปัจจุบันคืออดีตหัวหน้าพรรคท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนท่านก็ได้มีเจตนารมณ์ที่จะเข้ามาประคับประคองพรรคนะครับตั้งแต่เริ่มต้นและขณะนี้เนี่ยท่านเสียสละ
ครับ
ในการที่จะลาออกเพื่อให้พรรคได้มีการตัดสินใจในการที่จะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งโดย สมาชิกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้เลือก ผู้นำและคณะผู้บริหารที่เหมาะสม
ครับ
นะครับกับสถานการณ์ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสของพรรค แล้วก็ต้องเรียนว่าด้วยข้อบังคับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับณขณะนี้เนี่ย เราปลดล็อก โดยคณะกรรมการผู้บริหารชุดนี้ได้ปลดล็อกเรื่องของข้อกำหนดต่างๆข้อบังคับการประชุมของพรรคข้อบังคับพรรคนะครับให้หมายความว่าคนนอกพรรคที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยก็สามารถที่จะมาเสนอตัวเป็นผู้นำพรรคแห่งนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พูดถึงท่านอภิสิทธิ์ก็เป็นบุคลากรท่านหนึ่งที่หลายๆคนในพรรคเนี่ย
ครับ
ได้พูดถึงนะครับแล้วก็ได้คิดว่าก็มีความเหมาะสมท่านหนึ่งแต่ว่าไม่อยากจะให้ตอนนี้ยังไม่มีการเลือกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราเป็นพรรคที่เป็นประชาธิปไตย
เปิดกว้าง
ทุกคนมีสิทธิพิเศษใช่ก็ถือว่าเป็นท่านหนึ่งที่
ครับ
อยู่
ในฤทธิ์
ในความเห็น
ครับ
ของหลายๆคนแต่ยังไม่เป็นทางการนะครับณขณะนี้เพราะว่า
ครับยังไม่ได้ข้อสรุป
ท่านก็ยังไม่ได้บอกว่าจะตอบรับหรือไม่อย่างไรเพราะท่านก็แนวทางทำงานการเมืองของท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ชัดเจนนะครับว่าท่านจะก้าวเดินไปอย่างไรก็ตามที่ท่านถอยออกไปจากพรรคเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นผลที่สังคมยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่มี
ครับ ครับ เป็นไปตามอุดมการณ์
เป็นอุดมการณ์ของท่านนะครับเพราะฉะนั้นการที่เข้าจะกลับเข้ามาเนี่ย ก็ต้องมีคำตอบ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าท่านก็คงเตรียมพร้อมถ้าหากท่านมุ่งมั่นที่จะเข้ามาทำงาน ในพรรคเพื่อที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปก็อยากจะย้ำสรุปก็คือว่าณขณะนี้เนี่ย ก็เป็น ท่านหนึ่งที่ ในคณะกรรมการได้พูดถึงหรือในสมาชิกได้พูดถึงแต่ว่า ในกลไกทั้งหมดเนี่ยเราก็เปิดกว้างให้สำหรับผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีใจที่จะร่วมทำงานในอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์เพื่อที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับประชาชนเป็นตัวเลือกของประชาชนต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังไม่จบครับว่าอาจจะมีท่านอื่นที่ดีๆไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่ออกไปหรือว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาถอดด้ามเลยต้องบอกว่ายังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเรามีกลไกพรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันการเมืองที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ
อืม ครับ
นะครับก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนปรับให้เข้ากับสังคมปัจจุบันนะครับสถานการณ์ปัจจุบันได้อยู่ตลอดเวลา
อันนั้นก็เป็นเรื่องของผู้นำที่อาจจะต้องไปดูกันอีกทีถ้ามีการพูดคุยกันแล้วมีการเลือกตั้งได้ข้อสรุปก็จะมีทิศทางของหัวหน้าแต่คราวนี้เรื่องของนโยบายยุทธศาสตร์ของพรรคต่างๆตอนนี้ต้องยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์ฐานเสียงเดิมที่อยู่ภาคใต้
ครับครับ ครับ ครับ
กรุงเทพบางส่วนตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปมากเลยครับ
ครับ
ตรงนี้นี่จะมีการแก้ไขยังไงเพื่อให้ฐานเสียงเดิมเรากลับมาครับ
ผมคิดว่า องคาพยพเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนไปจริงๆไม่ใช่เฉพาะฐานเสียงภาคใดภาคหนึ่ง
ครับ
นะครับถ้าหากคณะผู้บริหารโดยผู้นำพรรคเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมองในภาพรวมคือพรรคเราเป็นพรรคของประเทศไทยไม่ใช่พรรคท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในการมองภาพรวมก็คงจะต้องมองภาพรวมทั้งหมดว่า
อืม
ทิศทางนโยบายต่างๆสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเรามีนโยบายอย่างไร ส่วนภาคแต่ละภาคภาคใต้ที่เราเห็นว่าเป็นฐานที่มั่นเนี่ยแน่นอนที่สุดก็ต้องมีเรื่องที่เราจะโฟกัสไป ว่ามันจะมีนโยบายอะไรพิเศษที่เราจะต้องนำเสนอให้ทางคนภาคใต้เขาได้รับรู้ว่าประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
<coughs> ยังคิดอ่านแล้วก็รู้ใจพี่น้องภาคใต้อยู่นะครับ
ครับ
ก็คิดว่าเป็นจุดที่จะกลับมาได้ในส่วนของผู้บริหารชุดใหม่ที่จะเข้ามาแล้วก็ขับเคลื่อนนโยบายดีๆส่งกลับไปแล้วคิดว่า เมื่อ <coughs> คือคนที่เป็น ฐานเสียงเดิมเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ลืมเราหรอก
ครับ อืม
เขาก็จะจับจ้องมองที่เราว่าเรามีการปรับเปลี่ยนมีอะไรที่นำเสนอสิ่งใหม่ๆให้กับเขาหรือเปล่าสิ่งดีๆอะไรให้กับเขาหรือเปล่าเขาก็ต้องผมคิดว่าเขาเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจะมีโอกาสที่จะให้เราเป็นที่พึ่งให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับต้องบอกว่าตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็ขึ้นมาแสดงความคิดความเห็นทางการเมืองมากยิ่งขึ้นครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่คนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ตอบโจทย์
ครับ ครับ
ตรงนี้พรรคประชาธิปัตย์จะไปมียุทธศาสตร์เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ยังไงโดยที่ไม่ทิ้งฐานเสียงเดิมครับ
ครับ คือแน่นอนที่สุดครับเรื่องของจุดอ่อน เรื่องอะไรต่างๆที่เราได้เรียนรู้มาในอดีตจะถอดบทเรียนผมคิดว่าคณะผู้บริหารชุดนี้จะถอดบทเรียนตรงนั้นมาปรับปรุงให้เข้ากับยุคกับสมัยแล้วก็ทิศทางนโยบายต่างๆผมคิดว่า เมื่อก่อนเราพรรคเป็นพรรคที่ถูกมองว่าทำอะไรเชื่องช้านโยบายอะไรที่มันดูแล้วจะเรียกว่าอะไรไม่เซ็กซี่ไม่ถูกใจแต่ว่าถูกต้องอย่างเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอย่างนี้
ครับ
ก็จะมีการทบทวน กันใหม่แน่นอนครับสำหรับผู้บริหารชุดปัจจุบันเพราะว่า คณะที่เลือกผู้บริหารที่เลือกหรือส่วนต่างๆที่เลือก3ส่วนเนี่ยเขาคงจะต้องคิดถึงตรงนี้ว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารชุดใหม่จะตอบโจทย์หรือไม่อย่างไร
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าพรรคการเมืองที่จะเรียกว่าเก่าแก่หรือจะเรียกว่ายั่งยืนที่สุดเนี่ยคนหลายคนมองว่าไม่ตอบโจทย์ คน รุ่นใหม่
รุ่นใหม่
นะครับผมคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราคิดและคำนึงถึงแน่นอนว่านโยบายเราจะต้องตอบโจทย์ ในเรื่องของปัญหาที่จะแก้อย่างเป็นรูปธรรมและตอบโจทย์ให้กับ ผู้คนทุกเพศและทุกวัยได้
ครับ
แน่นอนที่สุดว่าสำหรับคนรุ่นใหม่คนรุ่นกลางคนรุ่นอาวุโสเนี่ยเราจะต้องมีนโยบายที่จับต้องได้
ครับ
และก็สื่อถึงเขาต่อไปด้วยคือไม่ใช่ปิดกั้นไม่ใช่เป็นนโยบายที่แข็งตัวอยู่
อืม
ครับจุดอ่อนที่เรา เคยเจอประสบมาจะต้องมีการ โดนกำจัดและก็แก้ไขอย่างแน่นอนครับ
ถ้ามองแค่ณตอนนี้ครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์เลยครับ
ครับ
มองเห็นบทเรียนหรือว่าจุดอ่อนอะไรถ้าว่ายังไม่แก้แล้วในอนาคตยิ่งจะทำให้ฐานเสียงหายไป
ครับผมคิดว่า ปัญหาที่คนมองแล้วเรียกว่าอะไรล่ะ จะเรียกว่าสายหน้าหรือไงคือปัญหาภายใน
ครับ
ปัญหาภายในก็คือความไม่ ลงตัวกันไม่อะไรกันผมคิดว่าตรงนี้ณขณะนี้เวลานี้นะครับผมมองว่าทุกคนหันหน้าเข้าหากันไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นกลางรุ่นอาวุโสเนี่ยผมคิดว่าณขณะนี้พอท่านเฉลิมชัยเปิดโอกาสอย่างนี้เนี่ยทุกคนมองว่าโอเคท่านเป็นคนเสียสละแล้ว
ครับ
ทุกคนก็คิดว่าเรา ประชาธิปัตย์อยากจะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเพราะฉะนั้น การตอบโจทย์ในปัญหาภายในผมคิดว่าค่อนข้างที่จะ smooth นะครับแล้วก็ไปในทิศทางที่เชิงบวกส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยก็เป็นภาระของ คณะผู้บริหาร ผู้นำพรรคคนใหม่ที่จะต้องมาคิดอ่านซึ่งต้องยอมรับว่าเราก็มี เวลานะครับจากไทม์ไลน์ของ เงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลชุดนี้ก็ชัดเจนนะครับ
ครับ
ว่าเขาไม่ได้เลือกมาเป็นนายกแต่เขาเลือกให้มาเป็น
ยุบสภา
ยุบสภาเปลี่ยนผ่านแล้วก็เรื่องของการตั้งนับหนึ่งเรื่องของรัฐธรรมนูญแล้วก็ยุบสภาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็อาจจะมีโจทย์สำคัญครับผู้บริหารที่จะมาทำงานให้กับพรรคเนี่ยก็จะต้องเข้ามาทำงานแบบเรียกว่าไม่มีวันหยุดแล้วครับไม่มีเวลานั่นเพราะว่าหนึ่งเข้ามาปุ๊บก็ต้องทำเรื่องของเตรียมพร้อมในการบริหารองค์กรภายใน2คือเรื่องของการเตรียมการเลือกตั้งต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงวิสัยทัศน์
ครับ ครับ
หรือพูดจากับเพื่อนสมาชิกที่จะให้เลือกไว้วางใจให้มาเป็นผู้นำพรรคก็จะต้องตอบโจทย์เรื่องของว่าต้องทำให้ทันทำให้เร็วนะให้ทันต่อเหตุการณ์ให้ทันต่อการเลือกตั้งที่จะมาถึงในเร็ววันนี้ครับ
ครับ แปลว่ากรรมการบริหารพรรคก็มองเห็นแล้วแหละว่าในช่วง4เดือนตามเงื่อนไขที่ต้องมีการยุบสภาเนี่ย
ครับครับครับ
มันคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่อาจจะทำคะแนนให้กับพรรคได้ถ้าพรรคสามารถฟื้นฟูมียุทธศาสตร์ที่ดีก็จะทำให้พรรคเติบโตกลับมาได้แต่ถ้าตรงกันข้ามก็ยิ่งจะทำให้พรรค
ครับ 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 ครับ
แตกเหมือนที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมก็คือว่าเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนี่ย
ครับ
แม้กระทั่งขณะนี้เนี่ยการประชุมคณะจะเรียกว่าคณะผู้บริหารที่เป็นรักษาการเนี่ย
อืม
ก็มีการพูดถึงว่าทำยังไงให้พร้อมที่สุด
ครับ
ถึงแม้เราจะไม่ได้มี หน้าที่ในทางนิตินัยเนี่ยแต่โดยพฤตินัยเนี่ยท่านรักษาการ หัวหน้าจะเรียกงั้นนะครับคือท่านก็ได้มอบหมายให้คณะกรรมการที่สามารถขับเคลื่อนอะไรได้เตรียมการไว้ก่อนอย่างเช่นเรื่องของนโยบายอะไรต่างๆเรื่องการคัดสรร ผู้สมัครอะไรเงี้ยคือถึงแม้จะไม่มี หน้าที่หรืออำนาจทางนิตินัยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็บอกว่าอะไรทำได้ทำไปก่อนเพื่อให้คณะผู้บริหารชุดใหม่เข้ามาแล้วสามารถที่จะเริ่มเดินหน้าได้ทันทีด้วยอันนี้คืออยากจะเพิ่มเติมเลยว่าเราคิดทุกมิติในเรื่องของการที่จะให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มีความพร้อม
ครับ
ในการเข้าสู่การเลือกตั้ง
ครับ
ต่อไปด้วย
ถ้าถามตอนนี้เลยครับในฐานะก็อยู่ในพรรค
ครับ
มองเห็นภาพในอนาคตไหมครับว่าพรรคประชาธิปัตย์จะสามารถดึงความเชื่อมั่นจากประชาชนให้กลับมาเชื่อมั่นในตัวพรรคจากที่เคยเป็นมาได้ครับ
ผมพูดสั้นๆสั้นๆชัดเจนในความเห็นของผม ในขณะนี้ผมคิดประชาธิปัตย์ ถ้าหากมีการ เข้าสู่คณะผู้บริหารชุดใหม่แล้วเนี่ยจะตอบโจทย์กับ สถานการณ์การเมืองความต้องการของประชาชนในปัจจุบันได้ดีพรรคหนึ่ง นะครับไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพรรคในกระแสในขณะนี้ที่มีอยู่นะครับประชาธิปัตย์จะสามารถที่จะกลับมา
ครับ ครับ
ให้ประชาชนมองเห็นว่าเราจะเป็นที่พึ่งได้อีกครั้งหนึ่งผมมองอย่างนั้นนะครับว่า
ครับ ครับ
เรามีโอกาสอย่างมาก
สุดท้ายครับ
ครับ
มีทั้งคนที่เคยศรัทธาในพรรค
ครับ
และถอยไปและคนที่ลังเลว่าจะอยู่กับพรรคอยู่หรือเปล่า
ครับ ครับ
มองว่าจุดไหนที่จะทำให้ประชาชนควรจะกลับมาไว้ใจพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งแล้วอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ไปอีก
ผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆท่านที่ติดตามการเมืองก็จะได้รู้ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเรามีประวัติศาสตร์ที่ ทำงานกับประชาชนมาทั้งในแง่ของเป็นฝ่ายบริหารนะครับที่มีผลงานผมคิดว่าหลายๆคนบอกว่าบริหารไม่เป็นผมคิดว่า ท่านไปดูตอนช่วงปี52ถึง54เนี่ยรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ที่เป็นพรรคประชาธิปัตย์บริหารเนี่ยขณะนั้นบ้านเมืองวุ่นวายมีการ เรื่องของ ม็อบอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าในแง่ของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับท่านไปดูนะฮะอันนี้คือสิ่งที่จับต้องได้ ในแง่ของการตรวจสอบเนี่ยเราเป็นพรรคที่จับให้มั่นคั้นให้ตายแล้วก็ตายอย่างชัดเจนคือจับคนติดคุกมาแล้วเนี่ยเพราะเนี่ยอันนี้คือประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในความเชื่อมั่นว่าเราเป็นสถาบันการเมืองที่ทำงาน
ครับ
จับต้องได้นะ แล้วก็ <coughs> ต่อไปในอนาคตเนี่ย คณะกรรมการบริหารชุดใหม่เนี่ย ก็จะมีเรื่องของคน เรื่องของนโยบาย ที่จะต้องตอบโจทย์ในการที่จะให้ประชาชนได้ไว้ใจพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งแน่นอนครับ
ครับ
เราคิดว่าเราจะตอบโจทย์เราจะเป็นพรรคทางหลักให้กับการเมืองไทยและก็เป็นพรรคทางเลือกให้กับประชาชนและแน่นอนที่สุดผมคิดว่าในบรรยากาศการเมืองอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นพรรคทางรอดให้กับประเทศตรงนี้ได้ต่อไปด้วยครับ
ครับ และนี่คือทิศทางของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่จะดำเนินการไป ในทางการเมืองครับท่ามกลางสถานการณ์ที่มีความท้าทายอย่างมากครับต้องบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองที่เก่าแก่ครับทางด้านรองเลขาธิการก็เน้นย้ำว่าถ้าเกิดมีกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เข้ามาโดยเฉพาะผู้นำคนใหม่จะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาให้กับพรรคได้โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มองว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ตอบโจทย์แต่หากได้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เข้ามาผู้นำคนใหม่เข้ามา นโยบายต่างๆก็จะตอบโจทย์ในกลุ่มทุกพรรคเชื่อมั่นครับว่าในช่วงของการเปลี่ยนผ่านผลัดใบแบบนี้พรรคประชาธิปัตย์จะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้เรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนวันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านคุณชนินทร์นะครับรุ่งแสงรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และก็เป็นอดีตสสของพรรคด้วยครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดกับเจาะข่าวเข้มกับผมสิทธิเดช ผงศิริครับ
Audio Jungle.